โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักชาติรักแผ่นดินทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมจามรจรมากันอีกตามเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องน่ายินดี ปนน่าขำจนอดหัวเราะไม่ได้ <laughs> เรื่องเอาเรื่องน่ายินดีก่อนนะครับ ก็คือ มีน้องๆที่อยู่สามจังหวัดชายแดนใต้ส่งรูปภาพมาให้ดูนะครับ เป็นรูป พระภิกษุท่านหนึ่งนะครับ ก็ไปเดินแจกหน้ากากอนามัยชนิดผ้าให้กับพี่น้องทั้งไทยพุทธทั้งมุสลิมก็เป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะครับ ก็มีภาพหนึ่งที่ ท่านกำลัง ยื่น หน้ากากอนามัยป้องกันโควิดให้กับสุภาพสตรีที่เป็นมุสลิมที่อยู่ในรถเก๋งนะครับ สุภาพสตรีท่านนั้นก็ยกมือไหว้อย่างนอบน้อมมากเลย แล้วก็ มีอีกสองสามภาพนะครับ ก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดี ใน ในขณะเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องน่าขำเกิดขึ้นก็คือ มีคนแชร์มาในเฟซแต่ว่าปิดหน้าของคนเจ้าของโพสต์ใน เฟซบุ๊ก กับชื่อ แต่ในหัวข้อก็คือ บอกว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่จะ ต่อต้านแล้วก็แอนตี้ประท้วงปฏิวัติ ไม่ยอมกินอาหารฮาลาลของคนมุสลิม <laughs> ผมผมขออนุญาตขำหนักๆ คือประท้วงไม่กินอาหารฮาลาลของคนมุสลิม อ่าเพื่อที่จะให้ อาอาหารฮาลาลเนี่ยไม่มีขายในตลาดหรือเพื่อที่จะขาดทุนเจ๊งบงอะไรไปประมาณนั้น <laughs> คือ แสดงว่าไม่เข้าใจไม่เข้าใจเรื่องฮาลาลนะครับ ไม่เข้าใจเรื่องเครื่องหมายฮาลาลเครื่องหมายฮาลาลเปรียบเสมือนเครื่องหมายอย.ของคนไทยพุทธนะครับ อาอาหารบางชนิดเมื่อมีเครื่องหมายอย.แล้วต้องมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยสมมุติว่าผมจะไปที่ ร้านสะดวกซื้อแล้วผมจะไปซื้อขนมชนิดหนึ่งขึ้นมา แล้วผมดูว่าขนมชนิดนั้น มีเครื่องหมาย อ่าอย.ไหมผมก็จะต้องดูนะครับเครื่องหมายอย.ก็คือรับรองคุณภาพอาหารและยา เพราะว่าอย.กว่าเขาจะได้เครื่องหมายมาเขาจะต้องตรวจสอบมาตรฐานให้ได้มาตรฐานถึงจะออกเครื่องหมายอย.ให้นะครับก็แสดงว่าถ้าเรากินอาหารที่มีเครื่องหมายอย.มันก็จะมี ประโยชน์ต่อร่างกายมันก็จะไม่มีโทษถ้ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับเจ้าของผู้ผลิตก็จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายเพราะว่ากฎหมายอย.มันบังคับไว้นะครับอันนี้คือเครื่องหมายอย.เครื่องหมายฮาลาลก็คล้ายๆกันนะครับบางอย่างเนี่ยเขาพยายามจะไปขอฮาลาลเครื่องหมายฮาลาลแต่ว่ามันขอยากนะครับมันขอยากระเบียบมันเยอะ กฎกติกามันเยอะ อ่าคือ จะต้องเป็นอาหารที่ใหม่สดแล้วก็ต้องเชือดด้วยตัวเองอ่าไม่ใช่เอาไก่ที่มันอยู่ๆมันก็ป่วยตายแล้วก็มาทำไก่ย่างหรือไก่ทอดได้จะต้องไก่เป็นๆแล้วเอามาเชือดคอแล้วจึงเอาไปทำอย่างนั้นถึงจะได้เครื่องหมายฮาลาลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากินไก่ทอดที่ไม่มีเครื่องหมายฮาลาลหรือเรากินอาหารที่ไม่มีเครื่องหมายฮาลาลสมมุติว่าเรากินปลาดุก ปลาดุก ป่นหรือน้ำพริกปลาดุกที่ไม่มีเครื่องหมายฮาลาลปลาดุกนี้อาจจะป่วยตายอยู่ในบ่อหรือเป็นโรคตาย เป็นโรคซึมเศร้าตายเป็นโรคโควิดตายแล้วเขาก็เอามาทำ น้ำพริกปลาดุกหรือปลาดุกผงปลาดุกป่นอะไรอย่างนี้แล้วก็มาขายก็ได้แต่ถ้า ในเครื่องหมายฮาลาลจะต้องไม่มีนะครับ คนที่ไม่รู้เข้าใจเรื่องเครื่องหมายฮาลาลจะเข้าใจว่าเครื่องหมายฮาลาลคือเป็นของคนมุสลิม ต้องไม่มีน้ำมันหมูต้องไม่ทำผลิตภัณฑ์จากหมูหรือว่าภาชนะที่ประกอบอาหารนี้ต้องไม่ไปใส่ ไปไปใส่ภาชนะ ไม่ไปปนเปื้อนกับสิ่งที่เป็นหมูอะไรแบบนี้อย่างนี้ ถูกแต่ถูกไม่หมดนะครับถูก <laughs> ถูกไม่ละเอียด <laughs> เมื่อก่อนเนี้ยผมก็เข้าใจผิดเรื่องเครื่องหมายฮาลาลเหมือนกันผมเข้าใจว่ามันเป็นเครื่องหมายอ่าของคนมุสลิม ผมก็จะไม่กิน นะครับพอผมเห็นเครื่องหมายฮาลาลเนี้ยผมก็จะคิดว่านี่มันเป็นเครื่องหมายของคนมุสลิมคนมุสลิมก็กินเราคนพุทธกินไม่ได้แต่พอผมไปสามจังหวัดชายแดนใต้ ผมเข้าใจเรื่องฮาลาลมากขึ้นอ่า ก็เลยก็เลย เปลี่ยนเปลี่ยนแนวความคิดผมก็เลยบอกกับบาบอแล้วก็ผู้นำโต๊ะ ครูโต๊ะอิหมัมบอกว่าอ่ะถ้างั้นแสดงว่า ต่อไปนี้ถ้าเกิดโรคระบาดผมก็จะต้องหา อ่าอาหารที่มีเครื่องหมายฮาลาลกินถึงจะปลอดภัยใช่ไหมก็ผู้นำก็บอกว่าใช่ถูกต้องเครื่องหมายฮาลาลเนี้ยเป็นประโยชน์ต่อคนทั้งโลกนะครับเป็นประโยชน์ต่อคนทั้งโลกไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อคนมุสลิมอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าแอนตี้เครื่องหมายฮาลาลไม่กิน ของที่มีเครื่องหมายฮาลาล แสดงว่า คุณเข้าใจผิดแล้วคุณกำลังปฏิเสธความหวังดีจากเครื่องหมายฮาลาลนะ แบบนั้นเลยนะครับ ผมขออนุญาตไม่บอกว่าท่านโง่นะ <laughs> ผมขออนุญาตไม่บอกว่าท่านโง่ผมขออนุญาตบอกว่าท่านไม่รู้ท่านไม่ได้ศึกษานะน่าเห็นใจมากๆคือ อ่า มันเหมือนกับ ไม่รู้เหมือนกับว่าเหมือนอันนี้ขอยกตัวอย่างนิดนึงเคยมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อยืดที่มันเป็นภาษาอังกฤษลายมันสวย แต่ว่าในความหมายนี้ใน ในหนังสือภาษาอังกฤษที่เขียน ใน ในเสื้อที่น้องผู้หญิงคนนี้ใส่เนี่ย มันแปลว่า ถ้าคุณ ขอเชิญคุณมาร่วมเพศกับฉันเถอะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าน้องเนี่ยคงจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษคงจะไม่รู้ความหมายว่าแปลว่าอะไรผมก็เลยถามว่าน้องที่น้องใส่เสื้อตัวเนี้ยอ่าน้องใส่น้องรู้ความหมายภาษาที่เขียนไหมเขาก็ทำหน้างงๆแล้วก็ทำหน้าเออเออแล้วก็แบบทำหน้าประหลาดประหลาดแล้วก็บอกว่าเออมันแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่าอะไรอ่ะบอกหนูหน่อยสิลุงบอกหนูหน่อยสิก็เลยเล่าให้เขาฟังเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อก่อนเพราะว่าเขาไม่รู้ความหมายจริงๆนะครับ เรื่องราวของเครื่องหมายฮาลาลนี้ก็ <laughs> ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าอันนี้ก็ต้องขอฝากมายังพี่น้องมุสลิม <laughs> คือเราอย่าไปโกรธเขาที่เขาแอนตี้เครื่องหมายฮาลาลแต่เราต้องค่อยๆช่วยอธิบายให้เขาฟังว่าเครื่องหมายฮาลาลแล้วเป็นแบบนี้เราอย่าไปเน้นว่ามันเป็นน้ำมันหมูหรือมันเป็นอะไรแบบนี้อย่างเดียวเราต้องค่อยๆอธิบายให้คนเขาเข้าใจนะครับเพื่อที่ว่าอ่าเขาจะได้รู้ เขาจะได้รู้แล้วมันเป็นประโยชน์ต่อต่อเขาเองช่วยๆกันอธิบายว่าเครื่องหมายฮาลาลเป็นแบบนี้นะครับถ้าใครที่แอนตี้เราอย่าไปด่าเขาว่าไอ้โง่ไอ้ควายไอ้กินน้ำมันหมูไอ้มึงไอ้หมูสกปรกขนาดไหนมึงอย่าไปกินอย่าไปอย่าไปพูดแบบนั้นอย่าไปเอาชนะแบบนั้น ถ้าไปทำแบบนั้นเนี่ยเขาก็จะยิ่งไม่เข้าใจนะครับเราต้องค่อยๆอธิบายว่าเครื่องหมายฮาลาลเป็นแบบไหนนะครับอะไรบ้างที่มีฮาลาลอย่างผมเนี่ยไปสามจังหวัดชายแดนใต้มาผมก็จะไปเจอว่าอ่าเขาต้อง งานวันลายอหรือว่าเวลาเขาจะกินไก่ อ่า เวลาผมไปแล้วผมบอกว่าวันนี้อยากกิน ไก่ <laughs> ไก่ต้มต้มยำเนี่ยเด็กที่ปอเนาะจะทำไก่ต้มยำอร่อยมาก เขาก็จะละหมาด ขออัลเลาะห์บอกว่าวันนี้ขอกินไก่สักตัวเถอะเพราะว่าจามรจรมานี้ <laughs> เอาของมาบริจาคให้บ่อยแล้วก็มาสายบุรีเมื่อไรกินแต่ปลาจนจะออกเกล็ดอยู่แล้ววันนี้ก็ขออนุญาตอัลเลาะห์ขอกินไก่สักตัวหนึ่งก็เพื่อยังชีพ ในการดำเนินชีวิตอะไรประมาณนี้ ผมก็อุ้ยนี่ แค่เราเอ่ยปากว่าจะกินไก่นี่เขาต้องถึงขนาดต้องไปละหมาดขอต่ออัลเลาะห์เชียวเลยเราก็เลยไปดูว่าทำไมเขาต้องรับหนึ่งทำไมเขาต้องละหมาดสองทำไมเขาต้องไปเชือดเป็นๆอ่าถามว่าทำไมไม่ไปซื้อตลาดบาบอก็บอกว่าอ่าตลาดนี้บางทีบางบางแห่งก็เชื่อใจได้บางแห่งก็เชื่อใจไม่ได้ ว่ามันมีฮาลาลไหมผมก็เลยถามว่า เฮ้ยไก่ไก่เราเนี่ยไก่เป็นๆเนี่ยก็ไก่มันไม่ใช่หมูต้องมีฮาลาลด้วยเหรอบาบอก็เลยอธิบายเรื่องฮาลาลให้ฟังว่าฮาลาลนี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ว่าเป็นหมูหรือเป็นอาหารแบบนี้แต่ฮาลาลเครื่องหมายฮาลาลแปลว่า อ่า ในคัมภีร์กุรอานหรือใน เขาเรียกอะไรนะถ้าใครรู้อธิบายให้ผมหน่อย ผู้ศาสดาหรือไงหรือว่าอะไรศาสดาหรือเขาเรียกอะไร อาจารย์หรืออะไรที่รองจากศาสดามาถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ อ่าเขาแนะนำไว้ว่าถ้าจะจะกินของเนี่ยต้องเป็นฮาลาลแบบนี้ก็คือไก่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า อ่าคนขายคนนี้เขาเอาไก่อะไรมาขายไก่นั้นเชือดหรือว่าไก่ป่วยตายถ้าไก่ป่วยตายแล้วเราเอามากิน มันก็ มีโรคมันก็จะเกิดโทษต่อเราเพราะฉะนั้นเนี่ยในคัมภีร์กุรอานหรือในข้อบังคับเนี่ยเขาบอกว่าต้องกินไก่ที่เป็นฮาลาลคือไก่ที่ยังเป็นๆยังวิ่งแข็งแรงดีอยู่เราไปวิ่งไล่จับเนี่ยเราเห็นว่าไก่เนี่ยไม่ได้ป่วยไก่ยังแข็งแรงดีเราก็ไปวิ่งต้อนไล่จับหรือเอาข้าวมาโปรยแล้วก็อธิษฐานบอกว่าตัวไหนอัลเลาะห์จะให้กินตัวไหนก็ให้ตัวนั้นมาหาเราก็จับมาแล้วก็มาดูอาเผื่อ ขออภัยโทษจากพระเจ้าอะไรหรืออัลเลาะห์อะไรสักอย่างนี้แหละเสร็จแล้วก็ ทำการเชือดคอไก่ก็จะได้ไก่ที่มีเครื่องหมายฮาลาลนะครับอันนี้คือเครื่องอันนี้คือเครื่องหมายฮาลาลแต่ถ้าท่านบอกว่าไม่กินไม่กินเครื่องหมายฮาลาลถ้ามีฮาลาลกูไม่กิน <laughs> คนมุสลิมก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรเลยจากการที่ท่านไม่กินอาหารฮาลาลดีเสียอีก ท่านจะได้ไม่ต้องไปแย่งของดีๆเขากินนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าดีต่อคนมุสลิมเสียอีกที่ท่านไม่ไปแย่งของดีๆมีคุณภาพเขากินนะครับจำคำผมไว้เลยนะครับใครจะมาคอมเมนต์ด่าว่าผมบ้าหัวปักหัวปั๊มหลงคนมุสลิมเชื่อเขาจูงจมูกอะไรก็ตามใจคุณถ้าคุณไม่กินอาหาร ฮาลาล <laughs> ก็เรื่องของคุณนะครับ อันนี้ฮามากอันนี้ผมขำตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสี่ที่มีคนแชร์มาใน Facebook แล้วโอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอ้อยังไม่ลาสิ อ่าเรื่องราวที่โพสต์ไว้ว่าจะส่งของไป บริจาคให้กับโรงพยาบาลอำเภอและก็โรงพยาบาลศูนย์ประจำตำบลในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ตอนนี้เราเริ่มทยอยส่งของไปให้แล้วนะครับบางแห่งก็โทรกลับมาบอกว่าโรงพยาบาลยะ ยะลังใช่ไหมยะหลิงยะลาอะไรเนี่ยเขาก็โทรมาบอกแล้วว่าได้รับของแล้วแต่ว่าบางครั้งผมไม่ได้ส่งไปเองผมเอาที่อยู่ของแต่ละโรงพยาบาลโพสต์ให้ใน กลุ่มหรือในเฟซหรือในเพจคนรู้เขาก็จะส่งไปโดยที่ไม่ต้องผ่านผมอันนั้นก็เบาแรงผมไปอีกทีนึงแล้วก็ตอนนี้เราได้เจลมาแล้วนะครับเจลจาก กลุ่มมูลนิธิ ร่วมร้อยใจไทยหรืออะไรสักอย่างที่กลุ่มกลุ่มที่ ดาราศิลปินนักร้องกลุ่มในวงการบันเทิงเขารวมตัวกันสร้างมูลทำมูลนิธินี้มานานแล้วนะครับมีผลงานในสามจังหวัดชายแดนใต้อยู่เหมือนกันก็เขาก็ไป วิ่งเต้นจัดซื้อจัดหา เจล เจลแอลกอฮอล์ล้างมือจนสามารถที่จะถูกต้องกฎหมายนะครับมีใบนำเข้าอะไรถูกต้องกฎหมายเลยก็จะขายกันในราคาไม่เกินสองร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งลิตรราคาไม่เกินสองร้อยบาทอ่าตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่ว่าของจะส่งมาได้เมื่อไหร่ของมาถึงเดี๋ยวผมก็จะทยอยส่งไปให้ อ่าในพื้นที่ห่างไกลในสามจังหวัดชายแดนใต้ให้กับจุดตรวจ ผู้ใหญ่บ้านกำนันอสมชลบต่างๆที่ต้องร่วมตรวจกับ เจ้าหน้าที่อสมแล้วก็เจ้าหน้าที่อนามัยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลประจำศูนย์ตำบลนะครับก็ ใครที่สนใจก็เข้าไปทักได้ใน Facebook เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับใต้ใต้หัวข้อใต้คลิปนี้ ลงลิงก์ Facebook กับ อ่าลิงก์ของ เพจของจามรจรมาไว้ให้ใครสนใจก็เข้ามาทักได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ